Move your body. Are we ready? Move your body, move your body, move your body. Are we ready? Move your body.
Five, four, three, two, one, go.
สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย สุขภาพดี จิตใจดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออกกำลังกาย
สวัสดีครับอ่า พอลาไอดาอีฟิลเลเดทูเด January then twenty six เอ่อไอดาซัฟเฟอร์พอตาลาลอชเลเชอร์ลอเลเชอร์ทูเดเซเดเดชาลิเตอร์ forget is swimming เอ่อ First on all พอเมสมาพอเตอร์ลอเลเชอร์ and a commoner into I that in field is singing all YouTube all YouTuber เอ่อ Then it is for a presenter สวัสดีครับ เอ่อ ฮอตล่าไอเซอร์ทิวทีและปาโดยสกุลเอ่อบิวสเตกาบอาตาตีเอ็กอาร์ดิจากอเภอยูทูบเบอร์ทีและปาโดยสกุลคาเวลาเออ then uh then thirty then September then twenty twenty-five uh midnight running midnight running on the world twenty twenty-five เอ่อเดนขวางนครไฟโอคอกเอ่อทาวเบอร์นครลำปางเอ่อเดนไลน์เอเซนชัลแอทีพิเตเตอร์เอ่อเรดเดดเอทามเอ่อเรดเดดเอทามเอ่อเอาหัวแอทีพิเตเตอร์สกูจากวิจักเอ่อหัว brother on uh, the to circle information that activity into the medical uh, medical information ladder. Then line essential into the uh seven aware program sky เอ่อ set to เอ่อทิวซทิวเอ่อคลิปวิดีโอเอ่อคลิปเอ่อหัว activity จาดา into I hear into เอ่อ assistant assistant เอ่อเอาวิจเอ่อวิจาโปเกมาโซยเอ่อ I R I R T และปาสกุลฮอลล์สวัสดีครับ
เกิดมาใหม่
เคยเจออะไรเหมือนเธอ กลับมาลับมาพาเธอขอขอทุกคืน กลับลงเพราะใจอยากจิตใจแต่กลัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินทาง
From tourism.
รู้สึกว่าคนเยอะกว่า
เอาละครับตอนนี้นะครับนักวิ่งระยะทางสิบกิโลเมตรของเราได้ปล่อยตัวกันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รู้สึกว่าปีนี้คนเยอะกว่า
ขอให้ทุกท่านนะครับได้
ตอนนี้ขอ
อันนี้พี่หยุดมาสิบกว่าปีแล้วสิบหกปี
วิ่งแบบสนุกสนานกันอย่างเต็มที่
ขอให้นักวิ่งระยะ
แล้วฮะ
ห้า กิโลเมตร ได้เข้าประจำจุดค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องรอระยะที่ปลอดภัย รอฟังสัญญาณจากในสนามนะคะ เราต้องมีระยะที่เหมาะสมและตามมาตรฐานของการจัดงานวิ่ง
อ๋อ
ห้า กิโลเมตรเข้าด้านหน้าไม่ได้แล้วนะคะ อ้อมด้านหลังเท่านั้นค่ะ ห้า กิโลเมตร อ้อมด้านหลังค่ะ
So right now, I would like to invite all the runner for five kilometers to please get ready at the starting point. So we're gonna stand at the back here. So everyone, please get ready in the starting point for five kilometers. เอาแล้วต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีปรับด้วยนะ ฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้ดี So right now we would like to invite all the runner for five K to please get ready at the starting point.
อันนี้เขานำทาง ห้ากิโลแค่นี้ เองใกล้ๆแล้วอ้อมไปแค่ นี้
In a few minutes, we're going to start for the fun run and five kilometers at the same time. So please get ready, everyone.
เอาละครับเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับนักวิ่ง ห้า กิโลเมตรนะครับ ห้า กิโลเมตรประจำจุดปล่อยตัวได้เลยนะครับประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักวิ่งระยะทาง ห้า กิโลเมตรนะครับประจำจุดปล่อยตัวกันในเวลานี้เลยครับ
มันมีมันมีรวมกัน ใช่ มันจะมีป้ายบอกว่าสิบโลหรือห้าโล มันจะมีป้ายบอก
ห้ากิโลเมตรจ๋าพร้อมไหมครับห้ากิโลเมตรขอเสียงดังๆหน่อยเลย เอาล่ะเสียงมาแล้วนะครับเสียงมาแล้ว ประกาศย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักวิ่ง ห้า กิโลเมตรนะครับถ้าหากได้ยินเสียงแล้วเรียนเชิญบริเวณจุดปล่อยตัวได้เลยนะครับ เรียนเชิญบริเวณจุดปล่อยตัวนะครับบางท่านอาจจะไปทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับตอนนี้เพื่อนๆระยะทาง ห้า กิโลเมตรเราประจำที่จุดปล่อยตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่มาร่วมกิจกรรมของเราในค่ำคืนนี้เรียนเชิญกันได้เลยนะครับสำหรับ Night Run for Wellness Tourism นะครับผมเรียนเชิญนะครับสำหรับ ห้า กิโลเมตรประจำจุดครับ
สามสิบวินาทีสำหรับ การปล่อยตัว
Last thirty minutes to start for five kilometer. Last ten seconds to be start. Get ready, everyone.
สี่
สามสอง
สาม สอง
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือกับนักวิ่งระยะทาง ห้า กิโลเมตรกันด้วย So ladies and gentlemen, a big round of applause for all the runners of five kilometers. เอาละครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราได้ปล่อยตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับนักวิ่งของเรานะครับ ทั้งระยะทาง สิบ กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตรนะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้วิ่งกันอย่างสนุกสนานและมีความสุขนะครับ และนี่ก็คือสนามสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมของเรานะครับ เรามาอยู่กันที่จังหวัดลำปางแห่งนี้นะครับ ขอให้นักวิ่งทุกท่านมีความสุขนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับ
ในระหว่างที่เราปล่อยตัวนักวิ่งทั้งสองระยะ สิบ กิโลเมตรและ ห้า กิโลเมตรนี้นะคะ จะมีการไลฟ์ให้กับทุกท่านได้เห็นถึงความอึดความแข็งแกร่งของนักวิ่ง
ครับผม
ในระหว่างการวิ่งไปด้วยนะคะ
ชมนักวิ่งไปแล้วนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีนะครับ
อีพ่อไปหาหมอมาได้ยัง บอกน้องแน่ว่าปลาทูเอาไว้เที่ยง ปากน้ำตาลในกระเป๋ามีไหมคะ บ่มีหยัง อีแม่ ลูกสบายดี บ่มีหยัง อีแม่ ลูกสบายดี ก่อนที่จะบรรเลงเพลงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้
แสดงว่าแถวนี้แถวแถวนี้คนใช้เน็ตกันนักว่า
เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้แพรได้รู้
อืดเลยล่ะ
เน็ตผมมันช้าแล้วเจ้าหน้าที่เป็นเน็ตเร็ว
ใจนะ ที่ลำปางเลยนะคะ
แก้ของอย่างนะ
อยู่นะ
ก็เลยอยากจะ
ของไอ้ทู
ร้องเพลงนี้อีกสักรอบหนึ่งค่ะ
อาทีครับ
แล้วก็อยากจะให้พี่ๆ
มาทูอืดหรอก
อือนะตะกี้จะไล่ไล่ซดมันไม่นัก
ร้องไปด้วยกันด้วยนะ ได้ไหมคะ
มันหมุนอยู่ครับ
ได้เลยค่ะ
แพ้เขาใจนัก
อย่างตะกี้ที่ผมสอนเอ่อสลงล็อกเข้าแล้วม
เมื่อัใจเธอมีร่องรอยความปวด
นสาดเร็วนะครับ ต้นเดียวขึ้นเลยนี่มันแบบ แบบยอมขึ้นนะ
นะ
ร้าว
คนนี่ดูนักอ่ะ นัก
อาบนี้หนึ่ง
อะไรนักอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ฉันอาจจะเป็นเหมือน
ตอนที่ตอน ที่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดู
ที่คอยรัก
ดูว่า
นี่ครับ ก็จะมีสองร้อยกว่าข้างร้อยกว่าข้างครับ คือถ้ารวมทั้งหมดก็จะที่มาอยู่ที่ประมาณเก้าล้านสาม
แต่ว่า
เจ็ดเจ็ดพันชุดนะครับ
แค่อยากได้มองเห็น
ได้ได้รายเดือนเลย
ตอนนี้ผมได้อยู่
เธอเป็นสุข
แปดพันฝ่าย
ไม่มีอะไร
เจ็ดพันฝ่ายครับ
ใน
หักสวัสดิการของมันเหลืออยู่เจ็ดพันฝ่าย
ความ
เงินมันนะทางไม่ใช่หรอก
แค่ปล่อยให้ฉัน
เออ
เขาว่าถ้าคนจ้างจ้าง
เธอ
ทีนี้ผมไม่ได้คิดแบบว่าคือยอดวิวใครจะดูแต่ไหนผมมาสนละ
อันนี้นี่ท่านว่า
ยินดีถึงจะร้อนใจโอนเข้ามาละ
มายิ้มได้
แล้วยังบางคนเขาว่าเออไอ้วิดีโอผมมีคนดูน้อยผมไม่ได้สนใจ
เออถ้ามียอดดู
คือถ้ายอดวิวขึ้นล้านห้าปุ๊บได้ยินเลยละ
คนขึ้นยอดล้านแล้ว
ผมมาสนแล้ว
ค่ะ ซึ่งต้องขออนุญาต เอ๊ะขออวดละกันอวดใช้คำว่าอวดเลยนะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะ
อวดนิดนึงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยระวางเป้าสำหรับจังหวัดลำปางไว้นะคะ
ครับผม
เพียงแค่ ห้าร้อย ห้าร้อย ที่ของนักวิ่งเท่านั้น
ครับผมที่ตั้งใจไว้ก็คือห้าร้อยเนี่ย happy แล้ว
แต่ว่าตอนนี้นักวิ่งจากจังหวัดลำปางทะลุไปแล้วนะคะ
ลงสิบโลนะ
ประมาณ แปดร้อย ที่
โอ้โหขอเสียงปรบมือกับลำปางกันหน่อยเร็วสุดยอดเลย
โอ้ สนามนี้สนามสุดท้ายแล้วเป้าของ
เนี่ยกลับไปสวนหลวงด้วยเ
Night Run for Wellness Tourism เนี่ยอยู่ที่ สองพันตอนนี้ทะลุไป
ครับผม
สองพันหกร้อย แล
อ่ะป้รบมือกันหน่อยนะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ที่เราตั้งใจจัดขึ้นนะครับทั้ง
วโอ้
สี่ สนาม สี่ จังหวัดภาคเหนือตอนบน ตอนนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จกันแล้วครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งลำปางเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอนขอบคุณนักวิ่งจากทั่วทุกสารทิศ อย่างจังหวัดเชียงใหม่ตอนที่จัดที่ท่าแพเนี่ย คือ speak English แบบไฟแลบมาก เพราะว่า
มากันเยอะมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะเป็นชาวต่างชาติ
ครับผม
แล้วก็มาขอลงทะเบียนเพิ่มเติมหน้างานด้วย แสดงว่าเขาชื่นชอบแล้วก็อยากจะมาวิ่งเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีในการวิ่ง night run ยามค่ำคืน แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการวิ่งยามค่ำคืนในตัวเมืองด้วยค่ะ
ใช่ครับ ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่นักท่องเที่ยวของเราจะมีโอกาสได้สัมผัสแบบใกล้ชิดนะครับ ในจุดต่างๆ ในตัวเมืองของแต่ละจังหวัดกันด้วยนะครับ So right now I have to say good evening to all the guests in front of stage here and also welcome all the runners from around the world who are here to join us for this event, Night Run for Wellness Tourism.
ค่ะ
And this event, we have to say thank you so much for all the guests who have a chance to be here. And right now we are here at the last place that we're going to join us here. And in a few minutes, there will be the opening ceremonies on the stage, and then we're going to start run from the ten kilometers, and then will be five kilometers.
และช่วงค่ำนี้นะคะ ต้องขอทักทายไปยังทุกๆท่านที่กำลังรับชมผ่านการไลฟ์สดที่ Facebook Night Run Tourism for Wellness Tourism ด้วยนะคะสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
มีหลายคนบอกว่าน่าเสียดายจังอยากจะมาวิ่งด้วยแต่ว่าลงทะเบียนไม่ทัน ขอให้รอบหน้าทันด้วยเถิดนะคะลง
ต้องบอกว่ากิจกรรมของเราเนี่ยถ้าได้ข่าวว่ามีปุ๊บเห็นเขาเปิดปั๊บต้องรีบลงสมัครไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ รีบลงเลยเพราะว่าเราไม่มีการเปิดรับสมัครหน้างานใดๆทั้งสิ้น
นะครับ ใช่แล
จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ
้ว
ซึ่งการวิ่งในครั้งนี้รวมถึง สาม ครั้งก่อนหน้านี้ เป็นการวิ่งฟรีไม่เสียเงินนะอ่าคุ้มค่านะคะ
โอ้โหน่ารักมากๆเลย ถูกต้องนะครับ และแน่นอนครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ได้จัดขึ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ และแน่นอนที่สุดสำหรับใครที่ตั้งใจมาวิ่งในสนามสุดท้ายนี้ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ เราจะได้เริ่มต้นกันแล้ว ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักวิ่งบางท่านที่อยู่บริเวณฝั่งตรงกันข้าม ขยับมาด้านหน้าเวทีกันก่อน
ขยับก่อน
นะครับ เพราะว่าเราจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการและหลังจากนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือการฟังคำแนะนำจากนายสนามครับซึ่งเราจะได้ทราบว่าในแต่ละจุดมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอะไรกันบ้าง ดังนั้น ขยับมาด้านหน้าเวทีกันก่อนเลยนะครับ เราจะได้รับฟังรายละเอียดที่เป็นความจำเป็นไปพร้อมๆกันด้วยครับ
และตอนนี้ขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะกับ Night Run for Wellness Tourism นะคะในสนามสุดท้ายสนามที่สี่จังหวัดลำปาง ก่อนที่เราจะไปเริ่มพิธีเปิดด้านบนเวทีนั้นพาทุกท่านชมบรรยากาศแล้วก็ชม รายละเอียดผ่าน วี ที อาร์ ตัวนี้ค่ะ เป็นรายละเอียดของโครงการจัด Night Run ทั้ง สี่ จังหวัดของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งไปรับชมพร้อมกันค่ะ
So right now, ladies and gentlemen, please enjoy the presentation up here on the stage.
ช่วงยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน
กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะครับเรามีชื่อเล่นที่เราเรียกกันก็คือกลุ่มกลุ่มล้านนา ครับล้านนาก็เป็นชื่อที่ชัดอยู่แล้วนะครับว่า อารยธรรมล้านนาเป็นอารยธรรมที่มีความโดดเด่นนะฮะมีความเข้มแข็งมีอัตลักษณ์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญของสี่จังหวัดของเรานะครับนอกจากวัฒนธรรมประเพณีเราก็ยังมี ธรรมชาตินะครับมี แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสวยงามนะครับเรามีป่าซึ่งเป็นทรัพยากร ร่วมกันเนี่ยมีจำนวนมากนะครับมีป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ก็เป็นจุดแข็งของเรานะครับสิ่งเหล่านี้ครับที่ผ่านมานะครับน้ำหนักในการพัฒนาของกลุ่มจังหวัดของเราเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญในเรื่อง การผสมผสานนะครับการดึงเอาจุดแข็งที่เรามีเนี่ย มาต่อยอดนะครับเพื่อดึงดูดให้คนมาเที่ยวนะครับตัววัฒนธรรมมันไม่ได้รวมถึงเรื่อง ความเก่าแก่อย่างเดียวนะครับมันถึงรวมถึงความโดดเด่นถึงศิลปะนะครับเรามารวมไปถึงอาหารด้วยซึ่งเป็นจุดแข็งของสี่จังหวัดของเรานะครับอันนี้เป็นจุดแข็งที่เราพยายามจะเอามาทำงานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอาหารนะครับธรรมชาติ
ชีวา เคลื่อนไหวกับดนตรีเพื่อชีวิตที่ดีเริ่มได้เลยอย่าเสียเวลา สวยดูดีชีวิตดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกายสุขภาพดีจิตใจดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกายสวยดูดีชีวิตดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกายสุขภาพดีจิตใจดีต้องอย่างนี้สิมันต้องออกกำลังกาย Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good eating. Good life, good health, good life, good health, good looking. A E R O B I C, aerobic. A E R O B I C, aerobic. A E R O B I C, aerobic. A E R O B C Aerobic. Tesco Lotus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 . สวยดูดี ชีวิตดี ต้องอย่างนี้สิ มันต้องออก